มาแล้วค่ะมะละกอหวานมากเลยค่ะปลูกที่สวนหลังบ้านนี่เองค่ะ
น้องสาวแหละไม่ชอบกินมะละกอ
น้องบูก็แหละไม่ชอบกินมะละกอ
แต่ว่าน้าพันธุ์ไม่แหวะ เพราะว่ามะละกอเนี่ยเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินมีประโยชน์ที่สำคัญนะคะทำให้ท้องไม่ผูกด้วย ไหน ใครชอบท้องผูกบ่อยๆยกมือขึ้น นั่นไงนั่นไง เพราะฉะนั้นต้องทานมะละกอค่ะท้องจะได้ไม่ผูก จริงไหมครับพี่กอง
จริงค่ะไม่เละแล้วก็ไม่แหวะด้วยค่ะอร่อยสุดๆ
แต่หนูแหวะนี่นาคะ
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าใครกินมะละกอก่อนคนนั้น ชนะ คนนั้นชนะเร็ว
เร็วเร็วเร็ว น้องบูจิ้ม
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวฉันรับเอง
จะเข้าตาอยู่แล้วน้องบูดูสิเห็นไหม กินยังไงให้มันเลอะตากันนะฮะ
ไหน
นี่ตรงนี้ไง
เขียวเขียวค่ะเขียว
<laughs>